สบายดีสบายดีพี่น้อง ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะเอาอาปาลุงสุขุสุคน อากาศร้อนอากาศหนาวบ่ได้สอขอหลินน้ำเป็นพ่อเด็กหน่อยหมู่นี้โอ้ย เอื้อยเฮ็ดหยังลูกหล่ะ เอื้อยบ่ลงหลินน้ำบ่ลูก
Je l'ai, William. William. Allez,
มื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีแดดบ่ออกเมื่อตะกี้นี่ฝนตกหยิบๆลงเม็ด 2-3 เม็ดพี่น้องเอ้ยก็เลยในหาดนี่ก็เลยบ่ค่อยมีคนเนาะว่างเปล่า หาดทั้งหาด เป็นของครอบครัวเฮามื้อนี้ เป็นของเด็กน้อย3คนนี่
Mais là, tu vas froid.
มาเด้อเพื่อนๆพี่ๆมาหลินน้ำทะเลกับอ้ายปานโชคเอื้อยดาวดี และกะน้องชายหล่า เอนโซเนาะมานำผู้หนึ่ง หาดทั้งหาดว่างเปล่ามื้อนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงแต่ก็อยากพากันออกซุเพิ่นว่า
Toi qui as commencé.
<laughs> เอื้อยดาวดีหายน้องอัน
Moi, je vais sauter dans l'eau.
วิดน้ำใส่ หนาวก็บ่ได้รู้จักหนาวร้อนก็บ่ได้จักร้อนเนาะเด็กน้อยหมู่นี้ พี่มาทำอะไรตรงนี้ Non, non, tu sautes pas, il fait trop bas, tu vas voir man. เพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นมาโตนน้ำเพิ่นว่าโตนบ่ได้ มันบ่เลิกเดี๋ยวสิเจ็บขาเจ็บแข้งเนาะ พามาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็พาเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยอากาศบ่ค่อยดี แค่ให้เด็กน้อยหายอยากก็พอ แต่ละคนพอได้แต่ย่างเพียงแค่เข่าบ่มีไผกล้าลงลอยน้ำเพราะซุเพิ่นว่าน้ำมันค่อนข้างเย็น น้ำมันค่อนข้างเย็นมื้อนี้ลมก็หวีดๆหน่อยหนึ่ง
Mais c'est pas William. Moi, j'ai un pouce là-haut. Alors moi, j'ai des mains.
ผู้อัปโชคคือเก่งแท้ใจกล้าลงลอยน้ำได้เลยผู้เจ้าเอ้ย <laughs> สุดยอดหาดทั้งหาดเป็นของเด็กน้อย3คนมื้อนี้ครั้งแรก ที่จริงมันก็บ่หนาวดอกเพียงแค่มันบ่มีแดด เพียงแค่แดดมันบ่ออกเพราะว่ามันเริ่มเข้าหาหน้าน้อยเอ้ยหน้าร้อน 100% แล้วหมู่เจ้าเอ้ย เว้าก็จักเป็นจั่งใดยังว่าเว้าไปก็ลิ้นพันไป ปู๊ดไอ้ประโชคคือเก่งแท้ลงมุดน้ำก็ได้ เมื่อตะกี้ยังบอกว่าน้ำเย็นเย็นแม่อยู่
Et toi, vas-y, plonge, elle est bonne, non?
อ่ะหมอน้องหลายังบ่กล้าลง <laughs> ยังได้แค่เพียงแอว <laughs> เอื้อยกับอ้ายบอกว่าเอ้าลอยลอยว่าซั่นโอ้ยังบ่ไหวว่าซั่นทำใจก่อนเธอว่ะ เอื้อยดาวดีบ่ไปไกลนะลูก บ่ไปไกลนะ
Là, c'est loin. Mais c'est pas grave.
คันเอื้อยดาวดีนะถ้าเล่นน้ำแล้วมีแต่อยากไปไกลๆ ไอ้ปันโชคกลับมาลูกหลานไอ้ปันโชค
Tu n'as pas
ซุมเพิ่นบ่อยากขึ้นซุมเพิ่นโอ้ยน้ำอุ่นขนาดซุมเพิ่นว่า เจ้าบ่ลงน้ำเจ้าบอกว่ามันหนาวเพิ่นว่า
Mais en fait, lui, il n'aime pas parler. Donc c'est slow. Bah, tu fais juste comme ça. Oui, je l'ai dit, il a fait ça, il a fait ça. Il a fait il y a.
มาชมทะเลสวยๆเด้อพี่น้องเอ้ย พามาเที่ยวทะเลมาเที่ยวทะเลนำกันเด้อ มาหลินทะเลกับอ้ายปันโชคเอื้อยดาวดีเด้อ ผู้อยู่ใกล้ผู้อยู่ไกล ใกล้ทะเลแหละใกล้ทะเลเนาะ กะ หมู่บ้าน น้อยๆ สองเอื้อยน้อง <laughs> ผู้เป็นเอื้อยก็สาดน้ำใส่น้องผู้เป็นน้องก็หายใจบ่อยากทันแหละ <laughs> Enzo Va pas très loin, appelle-le qui vient te voir. หมอน้อยบ่อยากให้ลงเลิก โชคมาหาเอนโซเร็วๆลูกขึ้นมาหาน้องเร็ว บ่พอใจ หมอน้อยบ่พอใจ ลูกชายไผว่าบ่พอใจนี่บ่ให้ลงเลิกนี่ ลูกชายไผว่า ที่เหลียวเห็นอยู่ด้านพุ่นน่ะก็ร้านอาหารหมู่เจ้าก็คนเต็มได้ในร้านในร้านอาหารเขาเจ้าก็ได้ เพราะว่าร้านอาหารร้านนี้มันค่อนข้างได้บรรยากาศเนาะเพราะมันอยู่ริมทะเล อาหารก็ แซ่บอยู่ แซ่บน้อยแซ่บหลายนั่นอีกเรื่องหนึ่งเนาะหากก็แซ่บอยู่ <laughs> คันสิ
Dans la tête, hein.
เขาอาศัยได้บรรยากาศมันเป็นร้านกาแฟนำเล็กๆนั่งชิลๆริมทะเล ก็บ่ได้มีแค่อ้ายปั้นโชคเอื้อยดาวดีสามพี่น้องได้แหละก็ได้เพราะก็มีคนลงมาหลินน้ำอยู่ก็ได้เพราะก็มีพวกวัยรุ่นเขาเนาะ เขาก็ มาขี่เรือเล่นกันอยู่ แต่ว่าค่อนข้างเงียบเหงามื้อนี้บ่คึกคื้น ก็ดีอย่างบ่วุ่นบ่วาย เพราะว่า บ่แม่นหยังดอก เด็กน้อยสามคนนี่เขาหลินและเขาเสียงดังเนาะ กะคันว่าอันนั้นกะเกรงใจคนอื่นเขาเพราะเขาหลินแล้วเขาก็ตามภาษาตามวิถีชีวิตของเด็กน้อยทั่วไปเนาะตามวัยเขาก็มีเสียงดัง มีตะโกนโหวกเวกมีแหกปากแหน่ มีฮ้องวิลูก Arrêtez quoi? ไอ้ปันโชคอย่ากวนเอเดาดีนะลูกไอ้เลยไอ้ปันโชคกลับขึ้นมาหาน้องแล้วๆมาหาเอนโซเนี่ยเร็ว โชคเอ้ย เอื้อยก็บ่อยากให้น้องกวนส่วนน้องก็อยาก หลินนำเอื้อย